ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สี่ ข้อที่ ยี่สิบสี่ กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ แปด ข้อที่ เก้า กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น อาเมน
ษา
พระวจนะของพระเจ้าในวันต่อวันกับพระเยซูได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาหาเราและหยุดแผนการของเจ้าไว้ชั่วคราวเถิด จงนมัสการเราด้วยจิตวิญญาณและความจริง และยอมให้ความยิ่งใหญ่ของเราซึมซับเข้าสู่จิตใจของเจ้า จงวางใจในเรามากพอที่จะยอมให้เราเป็นผู้นำเจ้าผ่านพ้นวันนี้ และทำให้น้ำพระทัยของเราที่มีต่อชีวิตเจ้าสำเร็จในเวลาของเรา ลูกเอ๋ย จงยอมให้แผนการอันมากมายของเจ้าเป็นรองแผนการหลักของเรา ผู้มีอำนาจครอบครองอยู่เหนือทุกแง่มุมของชีวิตเจ้า ความท้าทายที่เจ้าต้องเผชิญเสมอ คือการให้ใจของเจ้าวางใจในเรา และแสวงหาวิถีของเราอยู่เสมอในทุกๆวัน อย่ามัวแต่หลับหูหลับตาทำกิจวัตรประจำวันของเจ้า มิฉะนั้นเจ้าอาจจะพลาดสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่เจ้า เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น อาเมน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้คุณผู้ฟัง ได้รับพระพรจากพระองค์อย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าทรงยก โทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะ นับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไหมไหม เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไหม ไหม เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้า พระองค์